สวัสดีครับผมนี่ ไหนคะซื้ออะไร นี่ ก็สวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับพบกับช่อง Orasa Tanasorn Channel นะครับ อยู่กับน้อง
อรสา
น้องอะไรน้องอรสาวันนี้มาซื้ออะไรเนี่ยดูดิ
มาซื้อของไปขาย
ไหนเอาอะไรบ้าง
แล้ว
มันคืออะไรอะลูก
ฮะ
มันคืออะไร
เป็นบ้านตุ๊กตาที่โรงเรียน
เพื่อนสั่งกี่อันนะ
เพื่อนสั่งเยอะอยู่นะ นี่แหละหนูคงจะต้องวนเวียนอยู่กับโซนนี้แหละ
เหรอ
เดี๋ยวหนูก็จะเอาของตัวเองด้วย
เอาของอะไรนะ
ของตัวเอง
มีดินน้ำมันด้วย
เยอะ
โอ้ยน้ำมัน
ที่เป่าฟองสบู่
เยอะครับของเล่นครับ
10 บาททุกอย่าง
แล้วลูกเลือกเอาเลย
หนึ่ง
เอาสลามด้วยหรือเปล่า
สลามก็ของเพื่อน
เพื่อนสั่งสลามเหรอ
ใช่เพื่อนก็
สลามกี่บาท
สลาม10 บาท10 บาททุกอย่างในร้านนี้
นะงานนี้สักอย่าง10 บาทนะครับ โอเคเร็วเลือกเอาลูก
เดี๋ยวหนูคิดก่อน
ตอนนี้ครับเปลี่ยนเป็นแม่ค้าครับอยู่ในโหมดแม่ค้าครับผมเจ้าของช่อง
จับเอาเลยเดี๋ยวถือมาแล้ว
ก็สีเดียวกันหมดเลยเหรอลูก
เอามาแล้ว
อ๋อเขาสั่งบ้านเดียวเหรอ
แล้ว
มีใครสั่งบ้างอ่ะ
ก็เดี๋ยวหนูนะก่อนนะมีโยเกิร์ต
อืม
เฮ้ย โยเกิร์ตก็น่า เอาโยเกิร์ตเอาด้วยโยเกิร์ต ทีวี หมกขา ทีปกรณ์
ศิวกรก็สั่งตุ๊กตาผู้หญิงเหรอ
ทีปกรณ์เขาชอบอ่ะเขาขอหนูเล่น
อะไรอีกข้างบนก็มีเนี่ยไม่ใช่เหรอข้างบนมีบ้านเลโก้เหรอ
ฮะไม่อะ ไม่เอา
อ๋อข้างบนละกี่กล่องเนี่ย
ก็เยอะอยู่นะแล้วก็โน้ต
ไม่เอาสีอื่นบ้างเหรอเนี่ย
ก็มันมีแค่สีนี้
นี่ไง
อันนั้นมันไม่เขาจะเอาแบบนี้ เขาจะเอาแบบนี้ มันเปลี่ยนสีก็ได้มีสีฟ้าอยู่ เอางั้นหมดเลยป่ะพี่ โอเค น่าจะครบแล้วแหละ
หมดแล้วเหรอ
ใช่แล้วหนูก็จะเอาของหนู
เดี๋ยวเราเดินดูก่อน อ่ะหนูเดินเรามาเดินดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ
เป็นโซน สติกเกอร์
ต้องรีวิวด้วยเหรอ รีวิวด้วย
นี่ไงปากกาเนี่ย
ไหนปากกา
เมจิยางลบ แผ่นรองเมาส์ ไขควงคัตเตอร์ก็มี
ไขควงคัตเตอร์
นั่นเนี่ย
จะทำอะไรคัตเตอร์กี่บาทเนี่ย
คัตเตอร์ก็10 บาททุกอย่าง
เอาให้พ่ออันหนึ่งดิ
มาสิ
ใช้ที่ทำงาน
หรืออะไรไขควง
แล้วตัวเองอยากได้อะไรทีนี้
ฮะ ดูก่อนสิว่ามีอะไรบ้าง
นี่ครับ
อยากได้อย่างเดียว เดี๋ยวกลับ
อันนี้ครับ อรสาพาทัวร์ครับร้านของเล่นครับทุกอย่าง10 บาท ไหน
เอาอะไรดีอ่ะมาทุกอย่างก็ถูก
ใครจะซื้อให้เนี่ย ฮะ
คนไหน
ใครจะซื้อให้อู้ล้มล้มนั่นเห็นไหม เดี๋ยวพี่เก็บเร็ว เดินไม่ระวัง ขอโทษครับ ครบหรือยังลูก
ครบแล้วเนี่ยตอนนี้หนูกำลังหาของของตัวเองอยู่
ของตัวเองอะไร
ก็หนูก็อยากได้เหมือนกัน
เต็มตะกร้าแล้ว
หนูอยากได้เหมือนกันอ่ะ
อุ้ยนี่นี่ยางดึง
อะไรอ่ะ <laughs> จะเอา
ไหนงูปลอมอ่ะมีงูปลอมให้นานีไหม
ไม่มี เดี๋ยวก็โดนด่าตาย
มีงูปลอมให้นานีไหม มีมีดปอกผลไม้ด้วยมีดก็10
ฮะ
บาทละนี้
10 บาททุกอย่างก็บอกอยู่
ก็
แก้วกันนะ10 บาท
แก้วก็10 บาท
เอาอะไรดีนะ
มีถ้วยอุ้ยตรงนี้เนี่ยเหมือนตอนหนูเป็นเด็กเลยซื้อใส่ข้าว
แม่ซื้อแล้วนะแบบเนี้ย
เหรอ
ใช่ มีอย่างนั้นด้วย เอาอะไรดีเยอะแยะไปหมด
เอาอะไรอีกปะล่ะ ครบหรือยัง
ฮะ ครบแล้วเนี่ย
อันนี้ใส่เครื่องซักผ้า
โอ๊ยเอาไปใส่ทำไม
พวงกุญแจเหรอ
มันไม่ใช่อันนี้
อ๋อฝั่งนี้ถุงเท้ากับถุงมือ
อ๋อหนู
ไม่เป็นไรให้ไปกันมาทางนี้มาลูกมา
เอาอะไรดีนะ
ไม่ต้องเอาแล้วแหละพอแล้วแหละปะ
อุ้ยแต่หนูอยากได้อย่างนั้นหรอบัตร
เอาทำไมบ้านตุ๊กตา ขอโทษนะครับ ไปเลย
ดอกไม้ไง
อุ้ยน้องนิ้ง
ฮะ
เนี่ยอันนี้ก็น่ารัก
คืออะไรอ่ะไม่รู้จ้ะ
เงินดอกไม้
งั้นเอาอันนี้
กี่บาทเนี่ยไปคิดตังค์กี่บาทกี่กล่องทั้งหมด
ฮะ
ทั้งหมดกี่กล่อง
วันหนึ่งสอง
ไปนับข้างนอกอยู่
8 กล่อง
ฮะ8 กล่อง
ใช่
อ่ะจ่ายตังค์ นู่นไปช่องนู้น ใครจ่ายเนี่ย
พอไง
นะ ก็ไปแกะรีวิวให้พี่เขาด้วย เท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นะครับ100 บาท โอเคไป ไหนได้อะไรบ้าง โชว์ผลงาน
มีตุ๊กตา
ไหนบอกว่า8ไงทำไมเป็น100 บาท
ฮะ
ไหนบอกว่ามีแค่8กล่อง8กล่องก็80เป็น100 บาทแสดงว่าเกินงบนะครับ
เอา ก็8
เว้ยนี่เป็นตรงนี้เป็นโรงหนังเมเจอร์
ก็9แล้วก็10ไง
อะไร9 กับ10ของพ่ออันหนึ่ง10 บาท
ของพ่ออันนึง10 บาทแล้วก็สลาม
อุ้ยปลาฉลาม
ขายไหมล่ะ
ฮะ
ขายไหมล่ะเมกาโลดอน
ขายหรอกใช่เหรอ
เมกาโลดอน
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อกันต่อ
ก็กลับ
กลับเหรอ
หรือว่าพ่อจะเอาอะไร
ไม่เอาอะไรแล้วเดี๋ยวเราไป แมคโครก่อน
ไปโคเหรอ
อืม ไปซื้อไอ้นี่ไง ไปซื้อไอ้
อะไร
อะไรวะ ไปซื้อปลาหมึกเออให้กับลุงสันทางนี้ ซื้อปลาหมึก ปลาหมึกที่แมคโครอ่ะ อืม
มีที่ขันรองเท้าเลย
อะไรนะ
มีที่ขันรองเท้า
ใช่เหรอ อืม สรุปแล้วต้องได้ตังค์กี่บาททั้งหมด
ฮะ
ถ้าขายได้ต้องได้ตังค์กี่บาททั้งหมด
เดี๋ยวนะ
8 กล่องต้องได้ตังค์กี่บาท
นับก่อน 8 กล่องหนูขาย20
20คูณ8เท่าไหร่
ฮะ
น่าเป็นตังค์เท่าไหร่
20 คูณ 8
รอบก่อนมาซื้อกี่บาท
ฮะ รอบก่อนนะซื้อ110 บาท
ถ้าก่อน110 บาททำไมได้160ล่ะ
ฮะ
มันก็ต้องได้200ไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่ก่อนอ่ะไปซื้อกับแม่110 บาทอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวหนูนับก่อนนะ20 40 40 60
นับเงินเหรอพี่น้อง ท่านได้ไปขายอยู่ครับเคลียร์ตังค์กันก่อนเหรอ
10 60
อ่ะเดี๋ยวฝากคลิปไว้ก่อนเร็ว
ขอตัวอะไรใช่ไหม
อะไรนะ
อะไร
ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปพูดตรงๆ
ขอขอบคุณทุกคนที่เข้าไปชมคลิปนะคะ
เข้ามาชมอรสา